พี่ ห้องผมตรงนี้ไม่มีตัว
มีตัวเหรอ
ไม่เลย ครับผมมีตัว ตายเลย
ดาวอ่ะไอ้เปิดอ่ะใครมีระเบิดหย่อนบ้าง
เต็มเลยป่ะไม่ใช่แค่ตัวสองตัว
ไป
ป่าดาวหมดแล้ว
โอ้ยมีรอสองตัวสามตัวเลย
โอ้ ตัวไม่ปูยืนแบบ โอ้ อาเม
โอ้ยมาอีกข้างหลัง โอ้สี่ตัว
I can't let you in, I'm sorry to break the. Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when I catch a major buzz. Hundreds too fresh to
โอ้มีตัวมาแล้วเนี่ย
มันอยู่ข้างหลัง
เนี่ยเอาปืนบ้านห้องน้ำนี่ก่อนอ่ะมันจะได้ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
อุ้ยโดนหัวไปอ่ะ เดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนไอ้ตรงชุบก่อนเต็มเลย
หน้าผมสามตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันขึ้นป้อมตัวหนึ่งแล้วขึ้นป้อมตัวหนึ่งแล้ว มันอยู่หลังต้นไม้ดำเลย มันอยู่หลังห้องน้ำตัวหนึ่งพี่
เดี๋ยวใจเย็นน้องชายพี่มาเก็บที่นี้อยู่
ครับ พี่ ห้องผมตรงนี้ไม่มีตัว
มีตัวเหรอ
ไม่เลย ครับผมมีตัว ตายเลย
ดาวอ่ะไอ้เปิดอ่ะใครมีระเบิดหย่อนบ้าง
เต็มเลยป่ะไม่ใช่แค่ตัวสองตัว
เขาไม่ได้ขึ้นชั้นบนสุด
ไป
เอามาทางกายอยู่ข้าง
ป่ามีไปแล้วเลย
ลูกโป่งยิงเลยมันจังยิงเลยมันจังยิงเลย มันจังยิงมันจังยิง
โอ้ยแม่ปามาติดยาก่อน
ป่าดาวหมดแล้ว
โอ้ยมีรอสองตัวสองตัวเลย มาแล้วมาแล้วลูกปู
โอ้ ตัวไม่ปูยืนแบบ โอ้ อาเม
โอ้ยมาอีกข้างหลัง โอ้สี่ตัว รถเหรอ ไม่ใช่
ชิวชิว โอ้ยมี อุ้ยไอ้เหี้ยเห็นเสือเห็นกูอีกไอ้บัตรซบเอ้ย เอ้าซื้อของไม่ได้
ป่าพันยาก่อน
เฮ้ย
มันไปอยู่กลางเลย
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้โคตรโคตรบานอะไปออก ป่าหน้าป่าเต็มเลย
ไม่เห็นหนูอ่ะ เฮียนี่ กูไม่มีปืนมึงมายิงกูเนาะ
เห็นที่ไหน
คู่ก่อน
ยิงไม่โดน
หรอ
พี่ปูกูอยู่ไหนวะ พี่ปูกระโดดไปคือเท่ากับตายอ่ะ
ป่าหนูลงไปได้ปะ
ลงได้ลงได้ตายหมดแล้ว
แล้วป่าก็ชุบหนูนะ
โอเค เอาแล้วกูมันไม่ยอมหันมาให้กูเนี่ย นี่มาเก็บศพนี้เลย ศพชุดคู่ เออศพอะไร
โหลูกกระสุนไม่มีเลย
นี่ศพน้องเขาก็ได้เนี่ยศพเนี่ย อะไรอ่ะ
ชนะเฉย
ชนะเฉยเลยโอ้โหเพียมันตึงว่ะ เฮ้ย เพียมันตึงเปี้ยเลยว่ะ เฮ้ยเพียได้แชมป์ไม่ใช่เลยว่ะคุณดู เฮ้ย
โอเคครับ
โอเคน้องชายเจอกันครับ มาครับสุ่มเลขห้องมาเลยครับคุณดู